บีจีจูนไม่ติดเสมอเทโรโค้ชธงเปิดสาเหตุชนาธิปยังไม่โชว์ฟอร์มด้านท่าเรือรับรั่วเกือบโดนนครปฐมเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มาเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มมากกรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลนะครับมีสองรสชาติได้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกนัดประเดิมสนามกันหน่อยถือว่าดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยยิงกันกระจุยกระจายแล้วก็เป็นฟุตบอลที่สูสีดูแล้วสนุกอย่างมากนะครับไปเริ่มกันที่คู่ที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจและจับตามองอย่างมากก็คือในเกมที่โปลิศเทโรนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ บีจี นี่กูรูฟุตบอลไทยนะครับยกให้ว่าพวกเขาคือทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากมีการเสริมทัพนักเตะเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วก็โอ้โหได้นักเตะอย่างชนาธิปสงกระสินนะพี่เจกลับมาจากเจลีกมีชินภัทรลีออมีเฟดดี้เซเกเยฟโอ้โหคือมีนักเตะเพียบอะนักเตะเก่าก็ยังคงอยู่ครับธีรศิลป์สารัตน์พิธิวัฒน์ แล้วก็มีวิกเตอร์คาโดโซฉัตรชัยบุตรพรหมเมื่อวานนี้ก็จัดนักเตะ ตัวเต็มลงสนามเลยครับพี่เจพี่มุ้ยพี่ตังโอ้โหมากันหมดนะขณะที่เทโรเนี่ยเป็นทีมที่โอ้โหไม่ใช่เงินถุงเงินถังเหมือนเมื่อก่อนและแล้วก็ ชื่อผู้เล่นอาจจะโนเนมแต่ต้องบอกว่าพวกเขาเล่นในบ้านดีนะครับแล้วก็โค้ชอ้นเนี่ยวางแผนวางระบบทีมไว้ดีมากบรรยากาศที่สนามบุญญจินดาโคตรจะคึกคักเลยครับเมื่อวานนี้แฟนบอลเข้ามาชมกันเกือบจะเต็มความจุเมื่อวานนี้นะครับมีคุณเศรษฐาว่าที่แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ มาด้วยนะ มาชมเกมนี้นะครับมาหาพี่เจชนาธิปมาหาโค้ชอ้นเพราะว่าเขาเนี่ยดูฟุตบอลอยู่ตลอดนะสำหรับคุณเศรษฐานะครับแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าเขาอยากจะพัฒนาฟุตบอลไทยให้ดีขึ้นนะ จากบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าเฮ้ย บีจี เนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่ลงตัวนะคุณผู้ชมภายใต้การคุมทัพของโค้ชธงเริ่มเกมมาเป็นทางฝั่ง บี จี ที่สามารถครองบอลบุกได้แต่ไม่สามารถเข้าไปจบสกอร์ได้นะกลับกันเป็นเทโรที่โอ้โห สวนมาแต่ละครั้งเนี่ยได้น้ำได้เนื้อตลอดนะครับแต่ บี จี ก็ยังมีทีเด็ดปีนี้เนี่ยเพราะว่าคู่เซนเตอร์เขาตัวใหญ่ทั้งเคลิตแล้วก็วิกเตอร์คาโดโซได้ประตูจากลูกเตะมุมเคลิตมงเข้าไปให้ บี จี นำก่อนหนึ่งต่อศูนย์หลังจากนั้น บี จี ไปเหมือนว่าพยายามเล่นแบบรัดกุมนะครับแล้วก็มาโดนเทโรบุกบุกสุดท้ายเทโรก็มาได้ประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคือเทโรเล่นโคตรสู้เมื่อวานเนี่ย วิ่งสู้ระบบดีด้วยนะ แล้วก็เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย คือเทโรเขามาตามตีเสมอในช่วงช่วงต้นครึ่งหลังใช่ไหมหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ บี จี เนี่ยมานำสองต่อหนึ่ง ก็ลูกนี้เนี่ยแพทริกกูตับสั้นทำได้ดีมากนะ ยิงเข้าไปแล้วก็เทโรตามตีเสมอสองต่อสองในช่วงท้ายเกมนะครับจบเกมก็มาเสมอกันไปซึ่งเป็นเกมที่สนุกนะแต่ผมมองว่าเอาพูดถึง บี จี กันเลย บี จี อ่ะโหเห็นถึงความไม่ลงตัวหลายอย่างนะวิธีการเข้าทำคือวิธีการเข้าทำจะเริ่มจูนติดคือช่วงท้ายเกมแหละก็มีจังหวะชิ่งสวยๆพี่เจชนาธิปพิธิวัฒน์แล้วจบด้วยพี่มุ้ยลูกนั้น แต่จังหวะแต่ละเกมไม่ค่อยมีที่ลงมาเปลี่ยนเกมได้คือแพทริกกูตัฟสันนะที่ลงมาแล้วแบบโอ้โหสามารถสร้างความแตกต่างได้ดีเลยนอกนั้นยังค่อนข้างเงียบส่วนฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าเขาจะค่อนข้างกดดันแล้วยังต้องปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ฟุตบอลของ บี จี สไตล์ของฟุตบอลไทยลีกอีกพอสมควรเลยนะยังไม่ได้โชว์ฟอร์มเด่นอะไรออกมามากแล้วก็การเล่นกับเพื่อนร่วมทีม อาจจะยังต้องใช้เวลาปรับเลยเพราะว่านี้พี่เจยังไม่ได้แบบมีแอสซิสต์หรือประตูนะแล้วก็จังหวะการสร้างสรรค์เกมก็ทำได้ลำบากเพราะว่าเทโรเนี่ยประกบติด สามถึงสี่ คนด้วยกันนะครับ หลังจบเกมกันหน่อยโค้ชธงธงชัยสุโกกีนะครับเขาเปิดเผยเขาบอกว่าไม่พอใจเลยที่ทีมได้หนึ่งคะแนนเขาบอกว่า บี จี ปรับการเล่นฟุตบอลเป็นสไตล์ pressing มากขึ้นฉะนั้นต้องใช้ความเข้าใจและพลังงานสูงแต่การ coaching ยังไม่มากพอเมื่อเด็กใช้พลังงานการเล่นจนหมดไปทำให้พวกเขาเอาความจำเดิมๆมาใช้หนึ่งแต้มวันนี้ไม่พอใจแน่นอนแต่ไม่กดดันกับตำแหน่งโค้ชต้องไปเพิ่มความเข้มข้นในการโค้ชให้มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้โค้ชธงยังพูดถึง เรื่องของพี่เจชนาธิปด้วยนะที่วันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยโชว์ฟอร์มเท่าไหร่เนี่ยโค้ชธงพูดบอกว่าวันนี้เจมุ่งมั่นมากแต่อย่างก็อย่างที่บอกแท็กติกของโค้ชมีความหละหลวมเมื่อเด็กเหนื่อยทำให้เขาเล่นด้วยความจำของตนเองเอาไปฟังโค้ชธงกันหน่อยว่าพูดอะไรบ้างหลังจบเกมครับ
ไม่พอใจแน่นอนครับ ก็เราก็ ก็คาดหวังสูงแต่ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เด็กทุกคนเหนื่อยครับ เด็กทุกคนใช้พลังงานไปกับการเล่นฟุตบอล pressing ที่มันอาจจะดูแปลกใหม่ แต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าเอ่อ เราจะยึดสไตล์แบบนี้นะครับ แล้วก็เอ่อเพิ่มในเรื่องของความเข้มข้นในการ coaching หรือการสอนให้ดีกว่านี้เอ่อซึ่งมันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของผมอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เด็กเล่นให้จนเกิดความชำนาญ แล้วก็นี่จะเป็นสไตล์ของ บี จี ครับ
พูดถึงเจหน่อยครับวันนี้เจเพิ่งกลับมาเล่นในไทยลีกเป็นไงบ้างครับกับเกมแรกของน้อง
เกมแรกของเจเจมีความมุ่งมั่นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับในความมุ่งมั่น กับแท็กติกที่มันบางช่วง เกิดความหละหลวมจากการวางแท็กติกของโค้ชเนี่ยมันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยเล่นเมื่อเหนื่อยแล้วเนี่ยเมื่อหมดพลังงานแล้วเนี่ยเล่นด้วย ความจำหรือความสามารถของตัวเองมันก็เลยทำให้เกิดการผิดพลาดส่วนเจเนี่ยเขาเขาตั้งใจสูงมากในการฝึกซ้อมและการแข่งขันวันนี้เขาก็เต็มที่นะครับผมถือว่าเขาเต็มที่แล้วครับที่เหลือเป็นเป็นหน้าที่ของโค้ชต้องแก้ไขครับ
โอ้เป็นปัญหาที่โค้ชธงต้องไปแก้อีกเยอะเลยนะสำหรับ บีจี ปทุม คืออย่างที่บอกว่าได้หนึ่งแต้มมาก็จริงมันก็ไม่น่าพอใจใช่ไหมแต่เรื่องของรูปแบบและวิธีการผมว่าต้องปรับอีกเยอะที่จะทำให้บรรดานักเตะตัวท็อปท็อป ปรับตัวเข้าหากันทั้งนักเตะไทยแล้วก็นักเตะต่างชาตินะครับเรียกได้ว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายของ บี จี แล้วกันเพราะว่าทุกทีมเจอ บี จี เนี่ยเขาก็พยายามเล่นเกมรับและ บี จี เกมรุกเท่าที่ดูเนี่ยยังไม่หวือหวาเท่าไหร่ต้องไปแก้ไขสิ่งนี้นะครับโค้ชธงต้องรีบแก้นะเพราะว่าเวลาอยู่กับ บี จี อ่ะ บี จี เขาอย่างที่บอกว่าเขาวาง ไว้เต็งแชมป์อ่ะใช่ป่ะก็ต้องปรับให้ไวนะครับไม่งั้นก็เหนื่อยนะส่วนเทโรชื่นชมโค้ชอ้นเลยนะครับวางแผนวางระเบียบการเล่นได้ดีมากแล้วก็นักเตะที่เข้ามาใหม่อย่างเวลลิงตันอับดุลฮาฟิดบุลไลเฮงให้ใช้ได้เลยนะแล้วก็นักเตะเก่าที่ยังอยู่อย่างวูกึนยองเลย แล้วก็มีประตูที่น่าเป็นห่วงเพราะว่ามือหนึ่งมือสองเจ็บและคราวนี้ต้องมาใช้มือสามดูว่าเทโรด้วย squad ที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไงแต่เทโรเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีระบบทีมเวิร์กดีโอ้ชื่นชมโค้ชอ้นรังสรรค์เลยนะครับมีงบประมาณมีชื่อชั้นนักเตะให้ทำไม่เยอะแต่ทำออกมาได้ดีขนาดนี้ชื่นชมจริงๆเมื่อวานนี้บรรยากาศคึกคักมากนะครับยังแสดงเห็นว่าโหแฟนบอลไทยลีกยังคงเหนียวแน่นนะจากนั้นไปดูอีกหนึ่งคู่ นครปฐมเจอการท่าเรือคู่นี้จบลงด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง เป็นสิ่งที่แฟนบอลนครปฐมเสียดายผมบอกแล้วนะครับว่าทีมน้องใหม่ขึ้นมาเนี่ย สองสาม เกมแรกเนี่ย ทีมจากไทยลีกไม่ว่าทีมไหนเจอเล่นด้วยยากหมดเพราะเราไม่เคยเห็นเขา ก็เช่นเดียวการท่าเรือดิ ถึงแม้ว่าจะออกนำไปก่อนจากแฮมิลตันนะครับแต่นครปฐมเนี่ยไม่ได้สองลูกอาทิตย์เบิร์กกับอิโตะ แล้วก็เกือบได้ลูกสามแต่อาทิตย์เบิร์กยิงจุดโทษไม่เข้า และท่าเรือก็มาได้ประตูตีเสมอจากฟรีคิกของบาลอสทาเดลี่นะซึ่งเอาจริงๆเกมเนี้ยนครปฐมเล่นโคตรดีอ่ะอย่างที่บอกว่าคือมันเป็น pattern ของทีมน้องใหม่ที่เขาใช้ตัวรุกแดนบนเนี่ยความเร็วสูงนะครับอิโตะดูโรซิมี่อาทิตย์เบิร์ก กลางเลยมีจิตปัญญาที่สุดที่แบบเหนือชั้น pattern แบบนี้เลยแล้วก็เจาะท่าเรือซึ่งท่าเรือผมเห็นปัญหาตั้งแต่การเสริมทัพมาคือเรื่องของเกมรับคุณผู้ชมคนที่ฟอร์มดีอย่างปีที่แล้วไม่อยู่นะอย่างจีราบาซี่อ่ะเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นชาลีครับอย่างเงี้ย ซึ่งเขาไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องการออกบอลอยู่แล้วนะ แล้วก็เห็นไหมเห็นได้ชัดว่าเกมรับ มีจุดที่โดนเจาะเยอะนะท่าเรือเมื่อวานเนี่ยรวมไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูพอไม่มีสมพรยศเนี่ยใช้เป็นวรวุฒิโอ้โหจังหวะออกมาไม่ออกแล้วก็เสียประตูมันแบบค่อนข้างง่ายแนวรับของการท่าเรือนี่เป็นสิ่งที่โหต้องไปแก้เลยเมื่อวานนี้อ่ะคือเห็นได้ชัดว่าเกมรับคือปัญหาเกมรุกอ่ะยังหวือหวาแต่ก็ยิงทิ้งยิงกว้างไปหน่อยมีธีรศักดิ์เผยพิมายแฮมิลตันทาเดลี่บดิน ก็โอเคแหละแต่อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ตรงกลางจนถึงเกมรับอ่ะการท่าเรือเห็นผลเลยระยะยาวเนี่ยเหนื่อยเพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่อย่างที่บอกว่า คนเก่าอ่ะคุณภาพสูงกว่าเอเลียสกับติลาบาซี่อ่ะใช่ป่ะล่ะเออแฟนท่าเรือเมื่อวานนี้ก็เซ็งกันไปครับโอ้ไปเชียร์กันเยอะนะที่สนามนครปฐมแต่ก็ ไม่ได้สามแต้มเลยครับพูดตามตรงเมื่อวานนี้โอ้โหทีมที่เป็นรองสู้ได้ดีนะครับเสมอ สองสอง ทั้งสองเกมเลยแล้วก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็เห็นได้ชัดว่ากระแสฟุตบอลไทยลีกยังคงคึกคักนะครับเมื่อวานนี้แฟนบอลไปชมไปเชียร์กันที่สนามเยอะมากๆหรือถ่ายทอดสดผ่านทาง บี จี คนก็ดูเยอะกระแสไทยลีกยังคงดีแต่อย่างที่บอกว่าการบริหารการจัดงานในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่านั้นเองนะครับทำให้มูลค่าของไทยลีกตกต่ำลงทั้งที่มันสูงได้ขึ้นกว่านี้เออก็เห็นได้ชัดจากกระแสแฟนบอลที่สนามกระแสแฟนบอลที่ถ่ายทอดสดนะครับอ่ะเพื่อนๆแฟน บี จี แฟนท่าเรือแฟนนครปฐมแฟนเทโรคิดเห็นยังไงในเกมเมื่อวานนี้คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้รวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรนเน่กาโนล่าบาพัดนะครับมีสองรสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ